ต้นนี้หลอก บ่
เอออันนี้ดอก
เพิ่นต้นนี้หลอก
เออ นี่ดอก
อีเป็นป่าอยู่พี่น้องเอ้ยมาเมืองเด้อผู้ใดบ่เคยเห็น เจ้าผู้ใดเอามาปลูกไว้มันเกิดธรรมชาติบ่พุ่นน่ะ
เกิดธรรมชาติ
ธรรมชาติสร้างขึ้นมา
อืม
อยู่ภูใดเกาะ
ภูบักตูม
ภูบักตูมเด้อ
ตูมอยู่นนนาโคก
โนนนาโคกเขาว่าอาจารย์ละว่าซั่น
ของบ้านโนนลาน
บ้านโนนลานซิตี้
บ้านมาระหว่างบ้านโนนลานกับบ้านมาจอก
เนี่ยบอกเขาอีก คนจะบ่ยั่งแนวเด้อ โอ้ยเบี้ยมันนี่พ่อค่อย
ต้นกระเจียวก็มี
ต้นกระเจียวก็มี
อืม
เป็นป่าเป็นดงอยู่โอ้ยยางเหยียบแต่นอมันนอเพื่อนนี่นี่กำลังเกิดเซล
เออนะน้อยๆนะ เต็มเลย
เนี่ย พูดขึ้นไปพุ่นพูดจะจุ่มพูนยังหลายพุ่น
เออ
เป็นผืออยู่
อืม
ยังก็จูดไฟออกใหม่ๆนี่เขายางเหยียบอยู่กับเพื่อนนี่
ต้องการเอาไปปลูก
เอาไปปลูกเอาอันนี้เด้อนี่เอาแนวเอาไว้ถ้า
ให้ลูกหลานได้กิน
ลูกหลานได้อยู่ได้กิน
ต้นงามๆเลยครับ
พี่น้องโอ้กก งามบ่งามไปปลูกใส่ปุ๋ยมันก็งามหมดนี่ปลูกลงดิน ผักอีตือผักอีตอก
ตัวนี้เบิ่งเนี่ย
มึงแล้ว โอ้ย โอ้ยจุ่มนั่นยังคักกับสิแม่นหมดแหละคือเวิ้งนี่มันทันโป่งขึ้นหมดเนาะ
เออแม่น
เฮาย่างเหยียบอยู่นี่
อืม
โอ้จะแม่นเขาอนุรักษ์ไว้ดีแต่เขาบ่ไถถิ่มนี่
ไหนบ่ได้แล้วมันภูเนาะ
ภูหิน
ทางที่งามนะ
หลายแห่งกัน โอ้ย นี่หน่อใหญ่ ใหญ่สำนอหน่อใหญ่ มันก็มี นี่มันอิหยังนี่ มันตีนช้างบ่
มันหืบ
นี่นะ
เออ
หืบจ่อย
เออ
ว่าแต่มันติดช้างตีนเสือ
หืบ
เขาปลูกไว้หรอมันจึงเป็นจังซี่
สิมาปลูกจะได้
ก็คนแต่เก่าเนาะคนที่เฮาบ่ทันได้เห็นเพิ่นนั่น
ป่าหกขึ้นว่า
เพิ่นตายก่อนเนาะ ไผมันสิเอามาปลูกไว้ครับ โอ้ไผมันสิมาเกิดเองครับ
เกิดเองแน่เนาะ
เขาปลูกไว้
เคย
คนแต่เก่า
มี
ถ้ามันจะมีวัดเก่าหม้องหันดิ
มันเป็นป่าหกเป็นปีแล้ว
อ๋อ ไปเหยียบของเพิ่นตายเพิ่น บ่กินยังเหยียบถิ่มอีกสิวะไป
เอา
มาขุดเอาเด้อนี่เขาบ่หวงดอกมั้ง
เป็นป่าไม้แค่ป่า
ฮะ
ไม้แค่ป่าล้วนๆเลย
ต้นแค่ป่า
เออแค่ป่า
โอ้
นำขึ้นมาก็ได้
ก็สิย้ายปานนั้นอยู่แม่นติ กกแค่ป่าก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย มาเมืองมาเมืองเด้อ ธรรมชาติล้วนๆ สรรสร้างขึ้นมาให้มนุษย์ ถ้ามนุษย์บ่ทำลายมันก็สิเป็นจั่งซี้แหละ ในดินก็มีแนวอยู่แนวกิน ในนาก็มีข้าว โอ้ แคปลาออกดอกเลย
เป็นเครือผักสาบล้วนๆ บ่แม่นเครือน้ำบ่
นี่
เครือน้ำมันเครือผักสาบ
เครือผักสาบมันจะเป็นซั่น
เครือน้ำเนาะ
จักแล้ว เครือหยังก็ไปพิจารณาบางที เขาขุดหลุมไว้นี่มัน <coughs> อันนี้เด้นี่ มันเป็นอิหยังเก่าเขาเหรอวะ โพนนี่มันอาจจะเป็นอันนี้เก่าเขาได้
เดี๋ยวแล้วครับที่ว่าเครือน้ำที่เขาว่าคันลงป่าเพิ่นก็ตัด
ตัดกินเครืออิหยังก็ซ่าง ให้แต่เป็นน้ำ
มันน้ำมันก็สิไหลโจก
ไหลโจกจาก โจกจาก
ไป
เครือน้ำ ปลาอีบุก เพราะว่าปลาอีหลอก ชื่ออีบุก
ปลาอีหลอก
อีบุกก็อีบุก เกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ เขาก็ซ้ำปลูกเลยเนาะ เดี๋ยว อุ้ย ระวังเด้อ คันเด้อ แม่เฒ่าเอ้ย อันนั้นต้นเนี่ยนะ กกตาไก่หรือว่ากกบุม ไฟถก ผักอีหลอก โอ้ย
เขานั่น แล้วเอิ้นต้นชายแดนนี่แหละ นี่แหละ
นี่บ่ กกชายแดนมัน
เออ นี่แหละ ที่ว่า
คือต้นไอ้
ต้ม
คือต้นอิหยังเกาะ ต้นบัก
คล้ายๆ ต้นส้มกบ แต่มันบ่แม่น มันเป็นต้นชายแดน
อ๋อ กกชายแดน
มันเป็นต้มกิน ยิ่งบ่มีน้ำนม
อันนี้กกไข่เน่า
บ่แม่น ต้นขวาวต้นนี้
ขาวบ่ ขาวนรินทร์ศรีสุนทร ต้นขาวนึกว่ากกไข่เน่า กกชายแดนมันก็คล้ายๆ กับกกไข่เน่าติกันนะ เขาว่าถึง นี่ไป นี่ต้นใหญ่มันเห็นบ่ นี่ต้นใหญ่มัน หาเอาไปแจ่วจ้ะ เขาว่าย้านคัน เอาไป โอ้ อย่า โอ้ ไปดงอยู่อีกค่อยๆ กำลังปงนี่ มันบ่ลำบ่แป้นี่ดอก เอาเลยวะ นี่เนาะ ยอดมันนี่ว่าแกงเลย
เออ เขาก็ตัดเอาต้นมันเด้อ
ก็ต้นมันเนี่ยว่าเว้าถึงหน่อมันนี่นะ นี่มันนี่ ขึ้นแซว
มันเหือบ
มันเหือบจะเป็นจั่งซี้
ต้นกระเจียวสองต้น
มันหากอีกแบบหนึ่งบ่ อันนี้มันเหือบเป็นซี้
เออ แต่นี่มันเหือบ
โอ้
นิยมกินมันนี่ล่ะ หาวิธีการที่จะให้มันเป็นเส้นนำ
โพนนี่โพนเดียวเลยอีเพิ่นค่อย อัศจรรย์พันลี้
ก็บ่จูดป่ามันก็บ่เห็นแหละ เป็นหยังคนจริงก็บ่อยากจูดป่าเนาะ
เออ บ่จูดมันก็บ่เกิดนะเนาะ กูต้องเอาไปปลูกในสวนเฮานี่ อันนี้ก็เป็นทุ่งนา <laughs> นาหว่าน
บ่แม่นทุ่ง
ไฮ่นาบ่ ทุ่งมันสิเป็นอีกแบบหนึ่งบ่ อ๋อ อันนี้ไฮ่นา นี่นะ โอ้มันเป็นบันไดสูงไหลเป็นลำดับลงไปเนาะ อันนี้ก็คันแท คันแท คันแทที่หาเมืองยากก็มาเมืองอยู่พีเด้อพี่น้องเอ้ยคันแท มีแต่คันแดนซุมื้อนี้ อันนี้คันแทยังพอมีให้เมืองอยู่ คันแทหรือคันนานั่นแหละ ต่อไปมันจะไม่มีแล้วโพนก็จะไม่มีแล้วขุดขายหมด ขุดขายหมดแล้ว คันเนี่ยคันนาก็จะกลายมันจะเหลือแต่คันแดน คือไทยเป็นห้องเดียวนะ ต้องให้อธิบายฟังอีก จังเข้าใจได้คนซุมื้อนี้ เว้าใส่สำนึกบ่ค่อยเข้าใจ ตีไปอีกเรื่องอื่นอีก หาเรื่องให้แต่หมู่ผิดนำ แปลกเว้ย โอ้จะได้ก็เออออไปนำเขาน่ะเป็นหยังหาแต่เรื่องให้แต่หมู่ผิดกัน เถียงกันอยู่ สั่นดอกว่า เหยียบกาเหยียบข้าเขาเด้อ จะหน้าวาน วานกาเมื่อทงเขาว่า ผู้ใดสิมาหามาเป็นลูกเขย วานกาขนาดนี้ หน้าเป็นพันไร่อยู่เด้อ <laughs> ตกกา อันนี้ก็หน้าหวานหน้าหวาน หน้าหวาน พี่ช่างพี่ก็เกิดเซลอยู่มักขมุก อ้อยไปหลอก ตัวนี้คันจูดออกก็สิเกิดเห็นกันนี่เนาะ
แม่นเลย
นี่เห็นแต่ยอดมันโดขึ้นจะดูจะดี
เป็นดอนมันแป้น
เป็น
อย่างเป็นดิน
นี่มันเพื่อนเลยมันที่ว่านี่เด้
เออหลายมัน
เขาบ่กินมันคือบ้านนี่คือเขาอนุรักษ์ไว้บ่
กินมันนี่แหละบ้านมันหากบ่มีเวลามาขุด
แม่นบ่ คือเขาบ่อึดแนวกิน ให้ไปหม่องดงเฮาปะมันสิ
อันนี้เครือมันน้ำเครือมันน้ำ
เพน
จะเห็นบ่มันน้ำ
นั่นน่ะเครือมันน้ำไปซั่นบ่ อีมันคือเป็นอย่างนั้นเนาะเครือมันน้ำ
กินดิบได้หวาน
เออ โอ้เครือมันน้ำมันสิบ่เคยเห็นดนเลย ว่าแต่ ไอ้ หญ้ามันยังที่
เพราะว่าเทื่อนี้แหละพอดีหนทางมันปิดเลยมันยังไปซื้อกันเที่ยว ก็จะกินหนทาง เป็นได้สิ
อันนี้ก็เนี่ยกดต้นตะโก้บ่นี่
เออตะโกนาเลย
ตะโกนาคำมะนัง บุ้ย เป็ดเพื่อนเลย ทั้งจูทั้งเผาได้ใจจิหมด คือสิได้ถ่ายทีป่ะนี่ย่างไปหม้องนี้บ่ได้ติ นี่แม่ให้มันขึ้นไปมันสิไปง่ายมันไปสอดทางหมด สิมนป่ามนดอนไปอีกคักเลย กองฟาง สามกอง <coughs>
ไถขึ้นมาเรื่อยๆมันกี่ปี
มันไกลๆมันก็ต้นไม้ใหญ่เด้บ่แม่นต้นไม้น้อยเด้ เฮาเหลียวมาว่านึกว่าแต่มันน้อย ต้นไม้บักใหญ่ นี่เจ้าของเพิ่นมาหว่างเช้านี่บ่นี่ ฮอยสับ ต้นมะขามเป ขามเปีย ขามเทพ ขามแป เอิ้นหลายภาษา
ปีนี่มันบ่ได้เป็นเงินหน้าเลย
หลายภาษาหลายบ้าน
ไถเอาขึ้นมาเรื่อยๆ
ไถออกเรื่อยเนาะ ปีกนกมันหยังนี่ ปีกนกอาจารย์อิทธิพลบ่
เออ เป็นไงเนาะ
ปีกมันยังใหญ่ปานนั้น นกเรามันลงมาหากินผีบ่
บ่แม่น สิเหยี่ยว
เหยี่ยวบ่ คือหู มันเขียนบอก
นี่เด้ลาย
บ่
เหยี่ยว เหยี่ยวนกเขา
แล้วเหยี่ยว เหยี่ยวนกเขา <laughs> ว่าสินกยูงเรา โอ้ หว่านเขาจะจุดงเว้ย ขึ้นภูแล้ว นี่ว่าทางเขาลัดลงมาเอาของก่อน เอาเขาก่อน
เออ ทางใหม่ตัดลง
ตัดลงไฮ่นาเขาเนาะ เจาะป่าเจาะดงมาเรื่อยๆ
ต้องไปทางพุ้นได้ มันจั่งสิไปถืก ทางนี้มันก็ไปบ่อนทางขุดปลา
อันนี้ไก่ย่าง ไก่คือเสือ อันนี้โตบักใหญ่
โอ้ โอ้ แม่นอยู่ โอ้ ไก่ย่าง
ไก่ยูงเรา
ไก่ให้ยูง
ไก่นกยูงเราอันนี้
นกยูงเนาะ
ย่างโตบักใหญ่ยังสิว่าช้าง มันสิลงมากินข้าวเขานี่แหละ
เออ
ไป ลงไปทางใดก็ไป ไปฮู้ทาง ไปสิไปฮู้นำ ไปเรื่อยๆ นะ เดินทางไปเรื่อยๆ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ มันงำมาสิ เขาใส่เขาไว้หยังน้อยเนาะ มันสิไปแต่อันนี้บ่ กกทอนกกเดียวนี่ก็
ทอนใหญ่เนาะ
คุ้มไฮ่นาไปตั้งสองงาน ต้นแคป่ามีกกใหญ่ๆ แคป่า แคบ้าน แคนา แคนา
แคนาขึ้นทางนั้นแหละ
ป่า เอ้า เอาใจอีกลง
ขึ้นทางนั้นล่ะ ขึ้นทางนั้นล่ะ
ขึ้นทางนั้นแล้วบัดนี้ ลบอยู่ทางเก่าอยู่ ย่างวนอยู่นี่เด้ ย่างกลับอีกแล้ว ต้นผักทอนพาหลง มันสิไปหากกขาหลงให้หยัง กกผักทอนนี่มันพาหลง ย่างสองรอบแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ต้นแดงมันซื้อคักซื้อเนี่ยคน กกแดงบักใหญ่
ขึ้นไปนี่แหละทางลงเมืองแหละ
อันนี้ก็ต้นมะกวา
ว่าไปทางลงมาเขาเห็น
อันนี้ ต้นสักทอง สักทองมัน ต้นสักทอง
เขาไถเฮ็ดใหม่มันเลยงาม ไถเรื่อยๆนะ
อ้าวเข้าป่าแล้ว
ดอกนี้งามเนาะดอกไม้ฟาง
ดอกนี่
ดอกอย่างดอกส้มเขียวดอก
เออสมเสียวอันนั้น
ของคนบ้าน
เขาพันลงว่ามันจะโกนต่ำ
เบี้ยมัน
หมดเบียร์อีกแล้ว เบียร์มันจะมาออกหน่อดอกไว้
สีแดงมา
บ่ได้มาลักจีวรผ้ามาถิ่มไกล ไปแง่ของเนา ขี่ใส่ผ้าโยนถิ่มเลย <laughs> ยันหมู่เห็นเงาผาดไกลๆ โอ้ย
เราจะเอาผ้าหัวเขามาปาน้ำตกบ่ฮู้เรื่อง
แม่นบ่ว่าจะ หอบขี่ผ้าถิ่ม โอ้รถอิหยังที่แล่นขึ้นได้
ลองคนเขาคนนะงามนี่แหละ ลองไถนา แต่ก่อนผู้หอมลองเลยครับ ผัก
ฝนสะเนาะ ฝนสะลงก็ได้ โอ้สั่นเลย ยันแท้ขึ้นเลย จอเจ็ดบ่ยังน่ะฮู้ ป่าเพิ่น
เออเชือกมันหืบใหญ่เขาขุดเขาจะขุดเชือกครับ เชือกที่มันเบิดใบแล้ว
เขาขุดหมดแหละบ้านโนนสันน่ะมันขุดหมดน่ะบ่ จ้าจ้าจ้า
มันใบมัน
จ้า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 
เอาไปเปื่อย
นก
เขาลงมาก็มี
นกยูงเพิ่น
ตัดไป
เขาไอ้เครือเขาลงนั่นน่ะ
เออ
โอ้ยไปหาหมู่ใหม่พุ่นมันคือหน่อยใต้ต้นมัน
เขาขึ้นมา
มันมีมันก็มีทั่วแหละเขตใดมันมี มันเคยใหญ่มันตินี่ เคยหยัง ยังย่าง จ้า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  นกยูงมันฮ้อง จ้าจ้าจ้าอย่ามันเอิ้นท่าล่ะ จ้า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 
เครือมันหืบ
อันนี้คือมันหืบ
อันนี้เครือมันหาก
อันนี้คือมันหัก
อันนี้เครือมันน้ำ
อันนี้เครือมันน้ำ เครือมันน้ำ สีน้ำตัวนี้มันหืบ
เออมันหืบ
อันนี้มันหืบ
อันนี้มัน
อันนี้
มันน้ำ
มันน้ำ
อันนี้มันหาก
อันนี้มันหัก
เครือใหญ่มันหาก
เออมันหักคือไงมันหักมันหากนี้มันจะมีหนามใช่ไหม
เออ
พอแล้ว